ข้อเสียของการมีสังโยชน์เพราะมีสังโยชน์สัตว์จึงท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรพิกุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏเมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้น มีตันหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่สัตว์เหล่านั้นได้สวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มปูนปัตภีที่เป็นป่าชา้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้นภิกกุทั้งหลายเปรียบเหมือนท่อนไม้อันบุคพลซัดขึ้นไปสู่อากาศบางคราวตกเอาโคลลง บางคราวตกเอาตอนกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงข้อนี้ฉันใดพิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกันบางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่าพิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏเมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อนความพินาศได้เพิ่มพูลปัตภีที่เป็นป่าชา้าตลอดกาลานานเหมือนอย่างนั้นภิกุตั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ภิกุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้อันบุคคลสัตว์ขึ้นไปสู่อากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาตอนกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงข้อนี้ฉันใดพิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่าพิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าสัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสี่อริยสัตว์ทั้งสี่อะไรบ้างคืออริยสัตว์คือทุกข์อริยสัตว์คือเหตุให้เกิดทุกข์อริยสัตว์คือ ความดับไม่เหลือของทุกข์อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ภิกุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทาให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือของทุกขเป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ภิกุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ภิกุทั้งหลายอริยสัจสี่อย่างอะไรบ้าง พิกทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจคือทุกขอริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ภิกขุทั้งหลายเมื่ออริยสัตว์คือทุก์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลายรู้ถึงและแทงตลอดแล้วตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาด ตัณหาที่จะนำไปสู่พบก็สิ้นไปหมดบัดนี้ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้